สบายจังเลย ยิ้มใหญ่เลย อารมณ์ดีนะลูกเนาะอารมณ์ดีใหญ่เลยเราเนี่ยยายหนู จะคุยเหรอ เอ้ยคุยด้วย คุยด้วย เอ้ยทำไมอ่ะ สนุกชิวเลยใช่ไหม ใช่ไหมคะหน้าเหมือนใครคะหน้าเหมือนใครคะดึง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 อันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ ซาลาเปาหรือเปล่า ซาลาเปาเหมียวหมี่หรือเปล่าดึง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 ด้วยอ่ะ โอ้ย อารมณ์ดีจังเลย เนอะ หอมเด็กนี้นี่ หอมเด็กนี้นี่ หอมซาลาเปา หูหูมองกล้องมองกล้องหอมซาลาเปา เหมือนเชื่อจังเลย โอ้ยดูแก้มสิดูแก้มสิ หือหือหือโอ้ยมันเขี้ยวจังเลยอ่ะ อารมณ์ดีด้วยอารมณ์ดีใหญ่เลย คุยกันหน่อยไหม คุยกันหน่อยไหม ยังไงเหรอคะ หู หือ จักรจีจักรจีจักรจีเลยจักรจีเลยแกล้งเด็กเหมือนหมีเลยแกล้งเด็กแก้มเยอะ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 เลย อารมณ์ดีโอ้ยสนุกใหญ่เลยสนุกใหญ่เลยอารมณ์ดีใหญ่เลยแกล้งลูกนี่เพลินจริงๆเลย
คนแล้วเขา อารมณ์ดีไหมคะ อารมณ์ดีเหรอคะ อารมณ์ดีจังเลยอ่ะเด็กคนเนี้ย อารมณ์ดีจังเลยเด็กคนเนี้ย เอ็กซ์ไซส์ค่ะคุณแม่ เอ็กซ์ไซส์กันค่ะ เอ็กซ์ไซส์ ชอบนะเนี่ย ชอบนะเนี่ย เอ็กซ์ไซส์แล้วก็นวดใช่ไหมคะ แล้วก็นวดใช่ไหมคะทำหน้าดูทำหน้า แล้วก็นวดใช่ไหมคะว้าว ง่วงแล้ว ง่วงแล้วเหรอ ยิ้มหวานตลอดเลย ยิ้มหวานตลอดเลยค่ะ ว้าว โอ้โห ทำหน้าอย่างนี้ทำไม ทำหน้าแบบนี้ทำไม ฮะ โอ้ ดูทำดูทำดูทำ